เห็นแย้งว่า มันไม่สามารถเอาผิด จำเลยได้ มันก็เลยเป็นแรงบวกที่ที่ยิ่งยวดที่เราไม่คิดว่าจะมีจุดนี้ ไม่คิดว่าลุงพลจะได้จุดนี้ นั้นยืนยันนะครับว่า ทนายลุงพลทำงานได้ถูกต้องถูกทาง ทนายลุงพล ทำได้ถูกต้องถูกทางที่ท่านมี เขาเรียกว่าอะไรมีวิสัยทัศน์ในการทำคดีนี้ ท่านทำได้ถูกต้อง แต่ทำไมแพ้ล่ะอันนั้น สิ่งที่แพ้น่ะ ได้ทำลายข้อหน้าหน้า ข้อที่จะทำให้หนักเป็นเบา แต่จริงๆแล้ว ทุกคนก็หมายมั่นว่าศาลชั้นต้นน่าจะตัดสินยกฟ้อง แต่มันเป็นผิดคาดไง ขนาดทนายรูปหล่อยังบอกผิดคาด ส่วนเหตุผลที่ผิดคาดนั้นเราไม่ต้องมาสนใจ เหตุผลที่ผิดคาดนั้นเราไม่ต้องไปไปคิดอะไรมากครับก็คือ ถือว่ามันผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้วนะ นะครับ ลองดูเทปข่าวอมรินทร์เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของพ่อแบมดูนะว่าเขาโกหกหรือเปล่าอาจารย์คิดว่าพ่อแบมกำลังโกหก เกี่ยวกับไทม์ไลน์ตัวเองอยู่หรือไม่ คือส่วนตัวเนี่ยถ้าผมพูดตรงๆก็คือผมไม่เชื่อเขา แต่ผมไม่เชื่อเขา นะ เห็นทนายเห็นทนายนิทัศน์บอกว่า จับพิรุธอยู่ ส่วนตัวผมคิดเฉยๆนะผมคิดเฉยๆว่าบางครั้งคนเราเนี่ย มันต้องให้ความมั่นใจตอนนั้นคนคนนี้ไม่มั่นใจนะฮะตอนนั้นคนคนนี้ไม่มั่นใจนะ แต่น่าจะมีเนื่องจากว่าฝ่ายที่ลุงพลต่อสู้อยู่เนี่ย มันไม่ใช่แม่เด็กมันไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ อ่าพ่อแบมครับ ลุงพลต่อสู้มากกว่านั้นครับ คนเหล่านี้ไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็อยู่ตามปกติของเขา นะครับ ดังนั้นอย่างน้อยก็มีการทำให้หลายคน เขาก็มั่นใจของเขานั่นแหละครับว่าเขาจะยืนหยัดอยู่ได้ หมายความว่าจริงๆส่วนตัวผมนะ คือเราคิดว่าเขา เขาไม่ได้พูดความจริงนะ เราคิดนะครับว่าเขาไม่ได้พูดความจริงมันมีจุดจุดบอดจุดหนึ่งอยู่นะครับ ดังนั้น ผมก็คิดว่าผมเกรงใจอ่าผมไม่ได้เกรงใจ ผมรู้สึกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงเขาทีนี้มันเป็นจุดบอดที่เขาเนี่ย จะเกรงกลัวเขาจะกลัว จริงๆเขาไม่ได้ไม่ต้องกลัวลุงพลนะฮะพ่อแบมนะฮะไม่ต้องกลัวฝั่งลุงพลนะครับ พวกเราสายบุญ ไม่ต้องกลัวฝั่งลุงพลนะครับ นะเราพูดอย่างกันเองครับถึงคุณจะเป็นพยานตรงนั้นมันผ่านมาแล้วเราไม่เราไม่คิดอะไรหรอก มันผ่านมาแล้วเราไม่คิดอะไรครับเรื่องแต่ละเรื่องมันผ่านมาแล้วเมื่อมันผ่านมาแล้วเราก็จะมองข้างหน้าเพื่อแก้ปัญหาข้างหน้ามากกว่าเราไม่มองข้างหลังแล้ว เราไม่มองข้างหลังแล้ว เพราะว่าเราคิดว่า ที่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามลุงพลชอบเอาคำว่าหมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรมใครทำกรรมใดก็เลยก็ได้คำนั้น จริงๆคำพวกนี้ เนื่องจากเขาคนนี้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ตื้นลึกหนาบางครับ เราก็ให้อภัยเขาแล้วครับไม่ต้องไปต่อรองไม่ต้องไปด่าไปว่าในแพลตฟอร์มต่างๆครับปล่อยให้เขาจมอยู่กับเรื่องเหล่านั้นไปครับไม่ต้องไปสนใจครับ ไม่ต้องไปอ่านเลยไม่ต้องไปอ่านเลยนะครับ ผมไป ลองอ่านอ่านดูแล้วเนี่ยผมต้อง ต้องทำใจทีเดียวนะครับ ทำใจทีเดียวแล้วก็ปิดออกมาไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงไม่ต้องไปตอบ ปล่อยเขาให้เขาจมอย่างนั้นครับ ความคิดที่ผิดเนี่ย เวลามีคนคิดถูกมามันจะขย่ำ นี่คือพลังความชั่วครับ กำลังโกรธเกลียดอยู่อย่าไปยุ่งครับ มันเหมือน มันเหมือนหมาที่กำลังหิวโซอยู่ขังรวมกัน มันไม่ฆ่ากันเองเฉยๆครับ โยนอะไรไปนิดหนึ่งมันก็แย่งกันละ แต่นั้นปล่อยเขาครับปล่อยเขา นะครับ ใช่ค่ะอ่านแล้วจิตตกใช่ครับคุณย่าแดงเนาะคุณคุณเดียวดินแดงเสครับพี่เดียวครับนะฮะนะคุณมนเทียนนะครับผมนะครับคุณแม่น้อย อ่าไกรด้านะครับเจเจด้าใจด้านะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะฉันแล้วสงสารลุงพลจริงๆตอนนี้ข่าวออกมา อ่า ออกข่าวออกจากชาวบ้าน ความปลอดภัยคดีชมพู่พยายาม อะไรนะ ค่อยงึดลุงพลไม่มีอิทธิพลขนาดนั้นใช่ครับ ตอนนี้ ผมผมคิดว่าทุกคนรู้ครับว่า อำนาจบางอย่างมันสามารถฆ่าคนได้ครับ เพื่อรักรักษาหน้าตัวเอง คือเขาทำอะไรก็ได้ครับ เขาทำอะไรก็ได้เขาทำให้ผิดเป็นถูกได้อะไรก็ได้ครับดังนั้นพวกเราก็ ไม่ต้องห่วงฝั่งนู้นเราไม่รู้ฝั่งนู้นแล้วครับ ความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยไม่เกี่ยวกับฝั่งเราแล้ว เราก็จะได้พูดแบบนี้ว่า หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม ลุงพลไม่มีอิทธิพลขนาดนั้นหรอกครับ ตอน แม่เด็กไปเบิก อะไรต่างๆก็บอกว่า ลุงพลไม่ไม่มีไม่มีพิษมีภัยใดๆ นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมน่ากลัวคือบางคนเนี่ยนะเอาพูดแบบนี้ดีกว่าง่ายๆก็คือ อ่า ถ้าบางถ้าบางคนยังมีประโยชน์ ต่อบางกลุ่ม คุณก็อาจจะอยู่ได้แต่เมื่อไหร่คุณหมดประโยชน์ เพราะมันมี มันมีความลับระหว่างกัน ถ้าเขามีความลับระหว่างกันอยู่ ระหว่างมีประโยชน์กับหมดประโยชน์นั่นแหละครับอันตรายครับอันตรายเพราะว่าคุณไปรู้เรื่องเขาคุณไปรู้เรื่องเขา แล้วตัวคุณเองก็รู้ว่าที่คุณทำอยู่น่ะมันไม่เป็นความจริง แสดงว่าคุณไปรู้เรื่องเขาแสดงว่าคุณรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรอยู่ อันนี้แหละครับคือเวรครับเวรกรรม เวรกรรม ฟังผมรู้เรื่องใช่ไหมฮะว่าหมายถึงอะไร เวรกรรม นะฮะ คุณอยู่ใน ในอุ้มมือของใครบางคนอยู่นะครับ รับรองว่า เราก็ อย่าคือ ไม่ต้องกลัวฝั่งลุงพลครับไม่ต้องกลัวฝั่งลุงพล ไม่ต้องกลัวลุงพลจะโกรธคุณครับ ไม่ต้องกลัว ที่คุณกลัวอยู่คือคุณกลัวพวกเดียวกัน คุณต้องกลัวพวกเดียวกัน นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องกลัวเออนะครับดังนั้น พวกเรานะฮะต่อไปนี้ เราจะพูดในมุมมองของเรา เราจะไม่ไป พูดไปถึงพวกนั้นอีกแล้ว นะครับให้มันสบายใจไปเลยให้มันสบายใจว่ามันชนะไป ให้มันสบายใจว่ามันชนะไป แต่ถ้ามันเครียดแสดงว่ามันเครียดที่ศาลอุทธรณ์ครับ มันจะเครียดที่ศาลอุทธรณ์ เพราะหนึ่ง องค์คณะศาลอุทธรณ์ไม่ใช่องค์คณะที่มุกดาหารครับ องค์คณะที่ศาลอุทธรณ์ไม่ใช่องค์คณะที่มุกดาหารครับ แล้วก็ดัน เห็นการ เห็นแย้งดันการเห็นการทำสำนวนเห็นแย้งมาสอง ก็ตกใจสิครับ ตกใจฮะ นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ เอาเป็นว่าในจุดนี้เราเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นในสำนวนฝั่งเราแม้นเราก็เชื่อมั่นในการต่อสู้ของทนายฝั่งเรา ดังนั้นทนายฝั่งเราสามารถแก้ได้จนผู้อาวุโสสองท่านอ่านแล้ว เห็นด้วย เห็นด้วย จริงๆแล้วสำนวนนี้มีจุดอ่อน สำนวนนี้มีจุดอ่อนมากครับ อ่ะผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับสำนวนนี้มีจุดอ่อนอะไรนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเลยเดี๋ยวอ่านเนาะแอดพัฒมนครับแอดเรืองฤทธิ์นะครับแอดยาฮันเล่นะครับนะครับ นะครับ คุณภิกษุนะครับนะชัยธรรม โมภิกขุนะครับท่านก็มาอยู่กับพวกเรามานะครับจนรู้เรื่องหมดแล้วเนาะนะครับนมัสการนะครับผมนะครับคุณมาลีคุณแสงจันทร์คุณบันเทิงนะครับผมนะครับคุณประภัสสรนะครับอ้าวผมจะมาพูดเรื่องนี้คือข้อสงสัยเฉยๆนะครับ อันนี้ผมว่าถ้าท่านฟังปุ๊บผมพูดไปในในวิดีโอแล้ว ถ้าท่านฟังปุ๊บท่านจะเก็ตครับ หนึ่ง ลุงพลผิดข้อแรกเพราะว่า เชื่อว่าลุงพลเนี่ย จะพามีมีแรงจูงใจก็คือจะพาหลานไปไหนครับจะพาหลานไปขี่รถชมชมวิวเล่น ไปรับพระส่งพระ นะครับไปรับพระส่งพระ แสดงว่าวัตถุประสงค์ของลุงพลก็คือจะพาเด็กไปขี่รถเล่นแล้วก็จะกลับมาส่งแต่ว่า เด็กงอแงก็เลยทำให้ต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใด จนเด็กสลบ เมื่อสลบแล้วก็ไม่กล้าเอาไปขึ้นรถ ไม่กล้าเอาไปขึ้นรถ เมื่อไม่กล้าเลยขึ้นรถก็คือเอาซ่อนไว้ก่อนแล้วก็ไปรับพระส่งพระ อ่านี่คือนี่คือจุดประสงค์ของเขาบอกว่าลุงพลฆ่าเด็กหรือทำเด็กเพราะว่า กลัวกลัวว่าทำแล้วจะมีคนเห็น ก็เลยเอาไปซ่อนไว้ แล้วก็ไปรับพระส่งพระ จากสบโอกาสก็เลยขึ้นไป มันโป๊ะแตกตรงนี้แหละครับก็คือว่า ถ้าลุงพลจะไปรับพระส่งพระแล้วก็พยายามจะพาเด็กไปเด็กงองแงก็เลยแค่อารมณ์โมโห แค่อารมณ์โมโหตัวเองก็เลยพลาดพลั้งมือ พลาดพลั้งมือแล้วก็ไม่กล้าเอาไป ไปในรถอีกเพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะสลบอยู่ นะครับ แล้วก็ไปรับพระส่งพระเสร็จก็สบโอกาสก็เลยจะมาดูก็เลย ก็เลยเห็นเห็นเด็ก กำลังหายใจรวยรินอยู่ นะจินตนาการก็เลยบอกว่าลุงพลก็อุ้มเด็กขึ้นภูเขาเลย เพื่อจะไปให้สูดอากาศข้างบนที่บริสุทธิ์อาจจะฟื้น แต่ กับโป๊ะแตกก็คือมาอ้างว่า ตัดผม ตัดผมเพื่อจะ เอาไป ทำไสยศาสตร์ดังนั้น จินตนาการจินตนาการนี้มันก็เลยผิดเลยนะครับผิดเลยนะ แสดงว่าคุณต้องเล่าเรื่องใหม่นะครับว่าลุงพลมาขโมยเด็กแล้วก็ เอ่อจะเอาไปตัดผม ขโมยเด็กแล้วก็จะเอาไปตัดผมคือต้องทำต้องทำให้ตายก่อนใช่ไหมจึงจะได้ผม ดังนั้นลุงพลก็เลย ลักเด็กไปไว้ตรงไหนไม่รู้ทั้งที่จะเอาผมนะ ก็คือเอาไปวางไว้ให้ตายอ่ะ เด็กจะไปวางอยู่ตรงไหนให้ตายครับเด็กจะไปบนอยู่บนภูเขาก็ตายเหรอ ดังนั้นมันเป็นสองเหตุการณ์ อันนี้คือเจตนาคือจะ จะฆ่าให้ตายเพื่อเอาผม ดังนั้นจะฆ่าตายเพื่อเอาผมก็เลยตัดเรื่องที่ลุงพลจะพาไปขับรถแล้วก็แล้วก็เด็กงอแงตัดเออแล้วก็ตบหน้าแล้วก็ลงคือทำยังไงก็ได้เด็กสลบ มันมีสองเหตุการณ์ ดังนั้นสมมติฐานแรกคือพาเด็กออกไปสมมติที่สองต่อมาจะผิดดังนั้นเรื่องขนจึงไม่ใช่ เรื่องขนจึงไม่ใช่คุณจะให้ลุงพลมีแรงจูงใจสองอย่างหลายอย่างไม่ได้ จะพาไปดูไปส่งไปขับรถเล่น ตบสลบ สบโอกาสแล้วก็มาตัดผมเหรอ อันนี้คือโป๊แตกนะครับจริงๆมันโป๊แตก ดังนั้นถ้าเห็นขนบนรถแล้วก็มีการตัด ที่หน้าตัดคนละอย่างครับผมแห้งกับผมมัน ผมบนภูเขานี่ผมแห้ง สีดำผมข้างล่างบนรถก็คือ ผม อ่าอะไรนะผมผมมัน แวววาว ดังนั้นคุณจะตัดผมใครก็ได้ครับคุณเอามาสับสับแล้วก็คุณมาวางไว้ได้ดังนี้การต่อสู้ได้สบายสรุปจะให้ผม ออยากพาเด็กไปเที่ยว แล้วอารมณ์ชั่ววูบของผมกับหรือว่าผมเนี่ยอยากรวยก็เลยพาเด็กไปฆ่าตัดผม จะเอายังไงอย่างไหน ยังมีคนเสริมให้ครับลุงพล อ่าอันนี้คือ อันนี้คือ งมงาย งมงายอีกอีกอันหนึ่งก็คือ มาพัดพรากเด็กเพื่อจะไปฆ่าแล้วก็บูชายัน บูชายัน มีสามแรงจูงใจ ฟังแล้วเป็นไงฮะ ฟังแล้วเป็นไงครับ เหตุที่จะให้ลุงพลเป็นคนร้ายครับ เหตุที่ให้ลุงพลเป็นคนร้ายต้องนึกถึงแรงสามแรงจูงใจเพื่อฆ่าเด็ก เป็นไง งงเลยสิ งงเลยสิไหนใครงงขอหัวใจรัวๆ <laughs> เป็นไงฮะลุงพลนี่โอ้ยเนาะนะ คุณประนอมครับคุณอีโก้ครับ บอกผิดแต่คนไม่ได้ทำผิดอ่าได้สู้สู้สู้ได้ครับสู้ได้ครับอ่าสู้ได้ฮะ งงในงงครับหนึ่งให้ลุงพลอยากพาเด็กไปไปนั่งรถด้วยคือ จะพาเด็กไปนั่งรถด้วย มันมีความผิดกฎหมายเหรอจึงจะต้องมาแอบเอามาแอบฉกเด็ก ฉกเด็กขึ้นรถ ขนาดจะพาไปดีเนี่ยไปไปเที่ยว ไปเที่ยววัดครับต้องมาขโมยเด็กครับ อันนี้ก็ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยมนุษย์ไม่น่าจะคิดได้ว่าจะพาเด็กไปเที่ยววัดต้องมามาขโมยเด็ก ถ้าคุณจะให้ลุงพลมาขโมยเหล็ก พัดพรากผู้เยาว์เนี่ยถ้าคุณจะให้ลุงพลพัดพรากผู้เยาว์เนี่ย แสดงว่าลุงพลจะต้องเอาไปฆ่า อ่าพัดพรากไปยังไงอ่ะพัดพรากไปยังไงก่อน พัดพรากไปยังไง พัดพรากเช่นไปอุ้มเรียกค่าไถ่อ่ะพัดพราก พัดพรากไปอยู่ด้วยหรือเฉลยอ่าเรียกว่าเฉลยที่รักก็คือ จำเลยที่รักก็คือ พัดพรากไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ที่เกาะ พัดพรากคือพาไปแล้วไม่ได้บอกพ่อแม่ นะครับพลัดพราก แต่การอยากฆ่ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับดังนั้นมีแต่ปัญหาหมดครับ ดังนั้นศาลอุทธรณ์บอกว่าไม่สิ้นสงสัยแน่นอนครับอย่างที่ผมว่าเนี่ย จะมาพาไป ไปเที่ยววัด พาพาไปยังไงอ่ะถึง ถึงคิดว่าลุงพลจะต้อง กลัวมีความผิดเหรอพาเด็กไปวัดพาเด็กไปนั่งรถ อายุสามขวบนี่มีความผิดเหรอจึงจะต้องขโมย ถ้าลุงพลจะมานะครับผมว่าลุงพลจะต้องชวน ทั้งพี่ทั้งน้องไปนั่งรถด้วย แต่ เมื่อจะสร้างให้ลุงพลเป็นปีศาจเนี่ยเขาจะคิดยังไงก็ได้ครับ จะสร้างให้ลุงพลเป็นปีศาจ ถ้าลุงพลไปไปบอไปบอไปนั่งรถกันนี่สิไปทรงพระ ยังไงพี่ก็ต้องไปด้วย ไม่มีลุงพลไม่มีชวนคนเดียวหรอกต้องชวนทั้งสอง ดังนั้นไม่สิ้นสงสัย แต่แสดงว่าเส้นผมเนี่ยมันเป็นแผนครับเส้นผมเป็นแผน เพราะอันนั้นคืออีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือลุงพล เป็นปีศาจอยากรวย สวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณแม่น้องใจหน้าครับขอบคุณมากครับ ลุงพลอยากรวยตั้งแต่แรกครับลุงพลอยากรวยถ้าถ้าจะตัดผมเนี่ย ลุงพลต้องวางแผนฆ่าครับ ถ้าจะจัดผมคือต้องฆ่าเพราะว่าเขาบอกว่าต้องฆ่าเด็ก ค่อยเอาศพคือเอาเส้นเดียว ฆ่าเด็กเพื่อจะเอาศพอ่าฆ่าเด็กเพื่อจะตัดผมมาเส้นเดียวเพราะว่าเห็นศพอ่าเห็นเส้นผมแบบของน้องเนี่ย ขนาดเล็กหนึ่งร้อยสี่ไมครอนเนี่ยตกอยู่ในรถเส้นเดียว แสดงว่าลงทุนฆ่าเด็กเพื่อผมเส้นเดียว จริงๆลุงพลจะเอามาเส้นเดียวนะครับแต่ว่า อาจจะตัดพลาดเส้นหนึ่งก็เลยตกตรงนั้น เมื่อเส้นหนึ่งตกตรงนั้นอีก อ่าสรุปว่า ถ้าเป็นไปตามที่เขาคิดนะครับเขาบอกว่าเส้นหนึ่งตกตรงนั้น แล้วก็เขาคิดยังไงคนคิดยังไงครับว่าเห็นเส้นเห็นเส้น เห็นเส้นนั้นแล้วจะต้องมาหารอยตัด อ้าวฉันคิดว่า มันจะต้องมีเส้นอื่นๆที่รอยตัดเดียวกันนะลองไปดูสมมติอย่างเงี้ยนะ คิดได้ไง ต่อมาถ้าตัดถ้าลุงพลจะตัดแสดงว่าตัดเป็น เป็นหยุมหนึ่ง แล้วก็เผลอทำตกลง ขอบใกล้ๆเด็กเส้นหนึ่งแล้วหยุมนั้น มาเผลอตกลงในรถตัวเองหยุมหนึ่งอ่ะเส้นหนึ่ง แล้วคุณต้องหาหลักฐานให้ศาลเห็นว่า ลุงพลเอาไปทำอะไรเช่นเอาไปคล้องคอ เอาไปใส่กรอบเอาไปไว้บูชาที่ ที่ใดที่หนึ่งและหรือเอาไปทำอะไรเอาไปฝังดิน คุณต้องหาเส้นที่เหลือให้ได้ คุณต้องหาเส้นที่เหลือให้ได้ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ คือมันไม่สิ้นสงสัยอ่ะ แสดงว่าลุงพลตัด จะตัดยังไงอ่ะจะเอาไปเท่าไหร่กี่เส้นคุณคำนวณว่าเอาไปกี่เส้นแต่มันตกเส้นหนึ่งบนนั้นแล้วก็มาตก ตกเส้นหนึ่งบนรถ แสดงว่าที่เหลือลุงพลเอาไปทำอะไรคุณต้องหาให้ได้ คุณต้องหาให้ได้ว่าลุงพลเอาหยุมหนึ่งเนี่ย ไม่มีกี่เส้นไม่รู้แต่ เพราะว่าคุณบอกว่าลุงพลอยากรวยจึงเอาไปทำอะไรทำอะไรคุณต้องหาให้ได้ มันไม่เป็นรูปธรรมอ่ะ ดังนั้นลุงพลตกอยู่ในอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่บน อยู่บนข้อสงสัย พิรุธ มันนำมาสิ้นสงสัยไม่ได้ นะครับ ส่วน ส่วน ฆ่าเพื่อจะบูชายัญอันนี้ตัดไป ผมคิดว่าไร้สาระ นะครับ พูดให้มันสนุกสนุกเฉยๆ ดังนั้นแค่นี้ก็แย้งกันอยู่แล้วครับเห็นไหมครับ แรงจูงใจอย่างเดียวทำอลหม่านเลยครับแรงจูงใจอย่างเดียวทำอลหม่านครับ แรงจูงใจอย่างเดียวทำอลหม่าน นะฮะ มันไม่มีใครปัญญาอ่อนหรอกครับอยากรวยแล้วก็ คุณต้องไปค้นหาตำราที่ลุงพลมีด้วยว่าถ้ามีตำราว่าลุงพล เก็บไว้อยู่ในบ้านว่าตำราอยากรวยคุณต้องเปิดด้วยว่ามี มีกี่ข้อที่อยาก รวยทำนั่นที่นี่ไหมต้องคุณต้องเห็นข้อหนึ่งข้อใดในนั้นว่า ต้องฆ่าเด็กเพื่อเอาเส้นผมมาทำอะไรคุณต้องมีหลักฐานอ้างอิงว่า ลุงพลเก็บหลักเก็บ เอกสารหรือเก็บตำรานี้ไว้ เพราะอันนี้มันเข้าข่ายเดา มันเข้าข่ายเดา นะฮะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าลุงพล จะฆ่าเพื่อเอาเส้นผมอันนี้เจตนาครับอันนี้คือเจตนาฆ่า เพราะต้องวางแผนฆ่าครับเพื่อจะเอาเส้นผมแต่จะถามว่าวางแผนยังไงครับจึงจะมาลักเด็กตอนกลางวันแสกๆครับ วางแผนยังไง นะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่ลุงพลต้องหาข้อมูลครับ ฝ่ายกล่าวหาต้องมีข้อมูล เพราะคุณเดาเอาคุณมั่วเอา ถ้าคุณเดาอย่างนี้ก็จะให้ลุงพลไปหาอะไรมาให้เอ้ยลุงพลต้องหาผมที่เหลือมาให้นะถ้ามาหาผมที่เหลือมาไม่ได้ ซวยแน่อ้าว อันนี้ก็ไม่ได้นะ จุดอ่อนเรื่องนี้มีเยอะมากครับจุดอ่อนเรื่องนี้มีเยอะมากนะครับ นะในเรื่องนี้นะสายบูชายัญตัดเล็บตัดผมทำเสน่ห์ ต้องคอยรัก <laughs> เจ๊อ้วนว่านะต้องต้องเคยรักเราต้องเคยรักใช่ไหมฮะ คือ เข้าข้างปัญญาอ่อน นะครับวิธีการเพื่อจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายเสือก เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์และก็มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ มึง จะต้องหาตำราที่ลุงพลมีสอง การที่บอกว่ามีเส้นผมหลงเหลือหล่นอยู่เนี่ยแสดงว่ามีเส้นผม อีกชุดหนึ่ง ที่ลุงพลนำไปทำทำพิธีทำพิธีคุณต้องหาให้ได้ คุณต้องหาให้ได้ นะครับไม่แปลกครับที่ อธิบดีผู้พิพากษา นะครับภาคสี่ กับ นะครับ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารจึง จึงบอกว่า มันไร้สาระมันหาไม่เจอ นะครับไร้สาระ นะครับ ตอนนั้นลุงพลตอนนี้ก็คือ คือถ้าลุงพลทำจริงๆเนี่ย พวกสื่อไม่ต้องลำบากครับ พวกสื่อไม่ต้องลำบากถ้าลุงพลทำครับ ลุงพลไม่ไม่มาต่อสู้หรอก ลุงพลรับสารภาพไปนานแล้ว เพราะการทำนี่มาจากอารมณ์ชั่ววูบลุงพลจะ จะอยากต่อสู้เพื่ออะไรถ้าเขาทำ นะครับดังนั้นการที่ทนายการที่ ผู้สื่อข่าวครับโอ้โห ผมอยากรู้ว่าผู้สื่อข่าวมึงอยากได้อะไรจากลุงพล ผู้สื่อข่าวครับมึงอยากได้อะไรจากลุงพล เพราะว่าช่องของมึงเขียนให้ลุงพลเลวหมดแล้ว ช่องของพวกมึงเขียนให้ลุงพลเลวหมดแล้ว ช่องของพวกมึงไปค้นหาคนอยู่ไหนอะไรโผล่ขึ้นมาในช่วงที่ลุงพลไม่สามารถ ไปรู้ได้หรอกว่ามีใครที่จะทำไงมึงก็ไปผุดขึ้นนั้นขึ้นมาคนนี้ขึ้นมาคนนั้นขึ้นมาคนนั้นขึ้นมา